Medical Quiz ของเรานะฮะ วันนี้เรามาในหมวดหมู่ของศัลย์เนาะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ hemorrhoid คำถามมีอยู่ว่า ให้เพื่อนๆลองอธิบายลักษณะแล้วก็ Management ของ Internal Hemorrhoid ในแต่ละ Grade กันดูนะฮะ ลองกด pause แล้วก็ลองตอบกันดูก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปดูเฉลยท้ายคลิป Internal Hemorrhoid นะฮะ lesion ของมันก็จะอยู่เหนือ dentate หรือว่า pectinate line นะครับ อาอาจจะมี bleed ได้นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยปวด แล้วเราก็จะแบ่งความรุนแรงออกเป็น สี่ Degree หรือว่า สี่ Grade นะครับ ลักษณะในระยะที่ หนึ่ง นะฮะริดสีดวงจะยังมีขนาดเล็ก แล้วก็ไม่ได้มีติ่งเนื้อยื่นออกมาขณะที่เบ่งถ่ายอุจจาระนะครับ อาจจะมีเลือดปนออกมาบ้าง ส่วนในระยะที่สองนะฮะริดสีดวงจะมีขนาดใหญ่มากขึ้น แล้วก็จะมีติ่งเนื้อยื่นออกมาขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ และลักษณะสำคัญของระยะที่ สอง นี้ก็คือติ่งเนื้อที่ยื่นออกมาเนี่ยสามารถหดกลับเข้าไปได้เอง ต่อไปนะครับระยะที่สามนะครับก็เหมือนกับระยะที่ สอง แต่ว่าติ่งเนื้อที่ยื่นออกมาเนี่ยจะต้องใช้นิ้วดันติ่งเนื้อกลับเข้าไป ส่วนในระยะที่สี่นะฮะริดสีดวงมีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นติ่งที่ยื่นออกมาแบบถาวร ไม่สามารถหดหรือดันกลับเข้าไปได้แล้ว ระยะนี้น่ากลัวนะฮะอาจจะมีเอ่อเขาเรียกนะ strangulated ได้ และในส่วนของการ management นะครับ เราก็จะ manage ตาม degree ตามระดับการ prolapse ของมันนะครับสำหรับในระยะแรกนะครับ เราก็จะแค่แนะนำในส่วนของ dietary modification นะครับ ก็คือให้ดื่มน้ำให้มากขึ้น แล้วก็ทานอาหารที่มีไฟเบอร์มากขึ้นนะครับ เพื่อที่ทำให้อุจจาระมีความนิ่มลงนะครับ ส่วนในระยะที่สองนะครับ นอกจากการแนะนำในเรื่องของ dietary modification แล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการทำ rubber band ligation เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ และในระยะที่ สาม ขึ้นไป เราก็จะเริ่มทำการผ่าตัดริดสีดวง หรือ hemorrhoidectomy ครับ